ตลาดนัดโคกระเบือพี่น้อง ตั้งบ้านหลักเจ็ดอำเภอพารนาจังหวัดสกลนครพี่น้องเพิ่นเปิดทุกมือวันพฤหัสมื้อนี้ควายบ่หลายพี่น้อง แต่ว่าก็มีตัวเป็นตะเบิงอยู่เดินี่พี่น้อง
สองหมื่นห้าร้อยไป
ขายละไปตาของเฮาขายแล้วบ่หรือซื้อมา
ซื้อมา
โอ้ซื้อไปเลี้ยงนี่บ่อืม
น้องซื้อผมซื้อมาขาย
โสซื้อมาขาย
ครับผม
แต่ว่าท่านไหนขาย
ยังไม่ได้ขาย
โอ้มันมีลูกบ่นี่
นี่
ให้ท้องนี่บ่
ครับ
โอ้นี่พี่น้อง
แปดเดือนแล้ว
ลูกแปดเดือนเหรอ
ครับผม
อืมมันเคยได้ลูกจักตัว
ตอนตัวนี้ล่ะ
ฮะ
ตอนตัวนี้
สองตัวนี่เนาะ
ครับผม
แม่มันสูงเท่าไหรจะวัดไป
ตัวนี้ประมาณร้อยสามสิบนี่แหละ
ร้อยสามสิบเนาะ
สามสิบสามสิบสองนี่แหละ
ร้อยสามสิบสามสิบสองพี่น้องเป็นไฟลูกแรกลูกสองในท้อง ราคาเท่าไหร่ราคามัน
ราคาสิบสี่ห้าร้อย
โอ้หมื่นสี่พันห้าร้อยนี่
สองสองหมื่นสี่ห้าร้อย
โอ้ นึกว่าหมื่นสี่เขาจะซื้อเดี๋ยวนี้ได้
สองหมื่นสี่ห้าร้อย
เนาะ โอ้สองหมื่นสี่โอ้พี่น้องสองหมื่นสี่พันห้าร้อยราคาห้องต่อได้เนาะของคุณพ่อยังเหรอ
แสงอรุณ
พ่อแสงอรุณเบอร์ติดต่อเขามีบ่เนาะ
บอมันบ่มีผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์
โอ้บ่มีโทรศัพท์เนาะอยู่บ้านไหนบ้านนี่
อยู่กันให้อำเภอกันหน้า
บ้านให้พันหน้าเนาะ
ครับ
ผู้ใดอยากได้มาถามหาเอาโลดพี่น้องพ่อใหญ่ พอแสงอรุณแสงอรุณพี่น้องบ้านไห้บ้านไห้สกนี่พี่น้องเพิ่นว่าเศร้าสี่หาร้อยเนาะราคาห้องเนาะเพิ่นว่ายังต่อได้อีกได้พี่น้องม่านแปดเดือนละพี่น้องเบิ่งเอาโลดราคางัวราคาควายพี่น้องเอาหน่อยพี่น้องเอาหน่อยของเจ้าบ่าวห้อยเตี้ยซุ่มแพ้นี่
ยังแสง
โอ้ยงามงามๆลูกเบิ่มเด้เนี่ย
ลูกเบิ่มบ่
เบิ่มพันล้านนี่เนี่ยบ่มันบักเบิ่มเสียเด้
โอ้ยเพิ่นว่าลูกเบิ่มพี่น้อง เล็บก็ดี เล็บดีอยู่พี่น้อง
อันอยากได้ใบกันนี่หามาให้
โอ้
ใบกันอันอยากได้ใบนี่นะ
ลูกเบิ่มพันล้านเพิ่นว่าจะได้ใบสิหามาให้เพิ่นว่าเท่าใดราคาเพิ่น
ห้องไปเข้าสามนี่อยู่นี่
โอ้เศร้าเศร้าสามพี่น้อง
กันพศหกสองหกสามกับที่ห้องเจ็ดแปดหมื่นก็เร็ว
เพิ่นเนาะ
เออ
อันนี้เศร้าสามมาดิ
อันนี้ห้องเช่าสามยังหลุดได้อีก
เศร้าสามยังลดได้อีกอยู่เพิ่นว่า
ปีหนึ่งบ่มีเกินเนี่ยมิจะหลุด
อืม นี่พี่น้อง
เบิ่งเหาเนี่ยล่ะพุ่นน่ะเหา
ลูกเบิ่มมาติเฮาแถมเฮาพร้อมเนาะ
แถมเหา
ราคาสองหมื่นสามห้องไว้รา
อยากได้
ราคาต่อได้แม่นี่เด้บัดนี่คุณยายนี่
ของแม่นี่สิเอาเงินห้าร้อยบ่บ่เศร้านี่
โอ้บ่ฮอดเศร้า
เออที่คนเขาเหลือหน่อย
หมื่น หมื่นห้าร้อย
เออเงินห้าร้อยต่อได้อีกเบิดเมื่อ
ลูกคุณไปใช้เลย มีลูกบ่ได้ท้องนี่
อันนี้บ่รู้เด้อค่อยซื้อมา
โอ้คนซื้อมาพี่น้อง
แต่เมียเจะของก็ไปถามหมอผมเนาะว่าเสียแล้วว่า
หมื่น หมื่นห้าร้อย แต่ว่าตัวนี้เศร้าสามเนาะ
ตัวนี้สองหมื่นสามนี่พออยากได้อยากได้ล่ะ
สองหมื่นสามอยากได้
สองหมื่นสาม อันบ่ให้ก็บ่เอาเดี๋ยวดูลงมา
ของห้อยเตี้ย ซุ่มแพเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ได้ล่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองแปด
สองสองแปด
หนึ่งศูนย์สามเจ็ด
หนึ่งศูนย์สามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง
ยังบ่
พี่น้องของไทยเซกา พอพันใดเด้อพี่น้องเงา ยาวอัดลาดพี่น้อง โอ้ขอพันไหมบักงามบักงามพี่น้องว่าอยู่ตลาดหลักเจ็ดพี่น้อง ตัวนี้ก็แม่ลูกคือกันเจ้าของคนบ่อยู่พี่น้องบ่อยู่ป้อยมีอยู่เจ้าของบ่อยู่ นี่บักเทือกในรูปรอนี่โอ้รูปรอพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของมันยังมามาเดี๋ยวถาเบิ่งเจ้าของมันก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอพันได้เด้อนี่จักบาทละซื้อจักบาทละฮะสี่พันห้าโอ้บักเถือกหน่อย เอาไปป่นบ่เนี่ยซ้ำนี่ต้มป่นเนาะ ต้มเจ็ดแก้วต้มใส่แก้วเพิ่นว่าสี่พันห้าว่าซั่น
สาวห้า
ลูกแม่ยังดี
อายุวางสามพันคือได้อยู่ดอก
เขาเลี้ยงอยู่ มาหาควายไปเลี้ยงบ่โอ้หาควายเลี้ยงพี่น้อง
เว้าก็คือว่านะ
อืม
ว่านั่นได้มากก็บอกคันมักติดต่อให้
มากก็เอาแล้วเนาะมันถือทักจักบาทละเพิ่นห้องเศร้าเศร้าเพิ่นว่าแม่นสิบหกนึงว่าซั่น
เอาวะ ติดต่อเออ
เออ เอากับเพิ่นสิต่อให้ห้อยฝนต่อให้ลูกตัวแม่บ่ล่ะ
เอาสามพันแล้วไอ้
โอ้ยลูกแม่อย่างลูกแม่อย่างดี
บ่เว้าดอก
นี่ เพิ่นมาหาซื้อไปเลี้ยงพี่น้อง แต่ว่า
พ่อห้าร้อยนับใจ
ห้อยฝนกำลังต่อให้อยู่
พ่ได้ซื้อเหล้าซื้อยามากินซื้อๆนี่ผมขายซื้อนี่ผมมีดอกเข้าสี่ห้าร้อยแม่ลูก
เอาสี่พันนั่นละ
เพิ่นต่อได้เท่าสี่เท่าสี่ห้าร้อยเพิ่นสุดๆแล้ว
สามร้อยแน่
อย่าไปขึ้นป่านนั้นค่ารถต้องไปเมืองบ้านอีกเนี่ยเหมยป่านนะค่ารถต้องแก้ไป
อืมต้องแก้ไป
ผมจะขายผมไปใส่งอนรถมือนี้ครับเพื่อนต้องยึดรถผม
ที่เราเมื่อกี้ได้กินเราเลย
เอาเอาเอารถไปเลี้ยงไปเลี้ยงอยู่ ราคานี่เนาะ
เลี้ยง
เท่าไหร่ตู้ฝน
สาวซี่
เศร้าสี่
สองหมื่นซี่
สองหมื่นสี่พี่น้องแม่ลูก ได้สองตัว
แม่ลูกมันหกพัน
อ๋อ
สิบแปด
นี่มือแม่สิบแปดลูกหกพันเศร้าสี่
แม่ จำเพิ่มจังร้อย
นี่
เฮ็ดใบจักร้อยจักใดก็ได้พ่อเฮ็ดใบ
ซื้อไปเลี้ยงก็พ่อเลี้ยงอยู่